สุขสันต์วันเกิด ท่านประธานจินตนาและสมาชิกทุกท่านนะครับที่เกิดในเดือน พฤษภาคมและมิถุนายน
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สวยไหมคะ ชอบไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ชอบชอบเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านประธาน
ค่ะ กล่าวเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ
จินตนาเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้มีแต่ท่านมีพระคุณใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เราโชคดีนะคะ เรามาอยู่ที่นี่เราโชคดีมากนะคะ เราก็ จะตั้งใจทำหน้าที่เรานะคะ
ใช่ค่ะเพื่อที่เราจะทำได้นะคะเราจะทำงานอย่างดีที่สุดและหลายๆคนก็บอกนะคะท่านบอกว่าทำไมชมรมนี้
ของพวกเรานะคะโอกาสนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทางเราแล้วก็ทางของท่านประธานจินตนาชื่นวัฒนาก็กราบเรียนเชิญนะคะท่านดรสถาพรมงคลศรีสวัสดิ์นะคะ
เรียนเชิญ
ให้ความกรุณามากล่าวเปิดงานให้กับพวกเราด้วยนะคะในโอกาสงานสังสรรค์ครบรอบวันเกิดสมาชิกที่เกิดเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะนี่คือพระเอก
เสียงปรบมือดังๆนะคะต้อนรับท่านดรสถาพรมงคลศรีสวัสดิ์
เวลามีค่าของท่านให้กับพวกเราสุดยอดเลยนะคะ
เรียน คุณจินตนาชื่นวัฒนาประธานชมรมลีลาศลำขาว สมาชิก ของชมรม รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติครับวันนี้ก็ทราบว่าสโมสรไลออนร้อยเอ็ด แล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติอื่นๆนะครับ มาร่วมงานมากมาย ก็ถือว่าเป็น เราฉลองครบรอบไม่ใช่สมาชิกสองเดือนนะครับ ก็คงจะเป็นรอบครึ่งปี ครึ่งปีพอดีนะครับหกเดือนแล้วก็ วันนี้สถานที่ของเราก็ ย้ายมาจากน้ำเพชรคอฟฟี่ช็อป นะเพราะว่า ทาง สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับเขาเหมา เหมาห้องคอฟฟี่ช็อป แล้วก็ห้องพักสำหรับนักกีฬา ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการเลี้ยง เลี้ยง รับรองนักกีฬาจาก ทวีปเอเชียนะครับประมาณ ยี่สิบ ประเทศนะครับซึ่งมาแข่งขัน ที่ร้อยเอ็ด ใน การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกับท่านประธานจินตนาแล้วก็สมาชิกของเรา คุณณรงค์กรแล้วก็คุณสุนี ที่ได้รับ รางวัล กรรมการสงเคราะห์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย สมาชิกที่เกิดในเดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็พิเศษสุดนะครับผมเข้ามาก็ดีใจมากครับ ผู้ที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ได้รับ ของขวัญ จากท่านประธานจินตนานะครับปรบมือดังๆให้ท่านด้วยครับแทนคำขอบคุณ สำหรับพวกเราทุกคน ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมก็ขออนุญาต เป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับ อวยพรให้กับ สมาชิกที่เกิดในเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆวันแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ทุกประการนะครับขณะนี้พร้อมแล้วเรามา ร่วมลีลาศรำวงด้วยกันนะครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญนะครับ
อาเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ นกเบามันท้อง
เอาวันทองยุงทำมันก็ห้องไหวบอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน จากกันไปแต่วันที่ห้าวันที่ห้าเดือนกันยายนพศสองสี่เก้าเก้า เก้าสองสี่เก้าเก้า เจ้าสิอกได้แดงเห็นเบอร์เธอจะโดนรักเรา เจ้าสิอกได้แดงสาวบ้านแค่สีจักรยานสาวบ้านแค่สีจักรยาน
ได้รับ จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเขามีคงจะได้ชมเชย บุญเขามีคงจะได้ชมเชย เสียงสามนกกระเว่ามันฮ้องยุงทองมันก็ฮ้องบ่ายวอน จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน สายันตะวันลอยแรกเราอาแต่ขี่จักรยานขี่ไปทุกถิ่นสถาน ขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ เสียใจมันอยู่ไกลไปหน่อย กล้วยอ้อยเป็นตะป่าสำรอนขี่ไปจนหัวเข่าเหนื่อยอ่อนขี่ไปจนหัวเข่าเหนื่อยอ่อนที่ป่าสำนอนคือเกษตรสมบูรณ์ที่ป่าสำนอนคือเกษตรสมบูรณ์เสียงสาบนกกระว่ามันฮ้องยุงทองมันก็ฮ้องบ่ายวอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน เสียงสาบนกกระว่ามันฮ้องยุงทองมันก็ฮ้องบ่ายวอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
แล้วก็ผู้ควบคุมนะคะ
ค่ะ
ผู้ควบคุมอยู่ไหนเนาะคุณพี่ผ่องค่ะ
คุณพี่ผ่องศรีอยู่ไหนเนาะ
ดูแล ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะดูสัญญาณมือนะคะแล้วก็พวกเราจะเงียบที่สุดเลยนะคะไม่พูดเลยนะคะเราดูสวยๆเลยค่ะ
หันใจเลย
ว่าหันใจค่ะ
इश्क इश्क करना है कर ले, इश्क इश्क में जी ले मर ले, इश्क इश्क है सबसे प्यारा। इश्क इश्क करना है कर ले, इश्क इश्क में जी ले मर ले, इश्क इश्क ना हो दोबारा। इश्क ही तो जिंदगी है, इश्क ही तो हर खुशी है, इश्क में खुद को भुला के झूम मचा ले, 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 मचा ले। होता है क्या इश्क, होता है क्या, दीवानों से पूछ ले, ये मचलते हैं क्यों, हंस के चलते हैं क्यों, परवानों से पूछ ले। होता है क्या इश्क, होता है क्या, दीवानों से पूछ ले, ये मचलते हैं क्यों, हंस के चलते हैं क्यों, परवानों से पूछ ले। इश्क के बिन जान जाने, इश्क हो एतबार जाने, इश्क की परछाइयों को झूम मचा ले, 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 मचा ले।
สวยงามมากนะคะพร้อมเพรียงก็ เป็นเงิน สองพัน บาท ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวของท่านประธานเองนะคะ
ใช่ค่ะ สุภาพรก่อนนะคะ
โอ
แจกค่ะขอบพระคุณมาก
เค สุดยอดจริงๆค่ะ
แจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนก็เด็กหญิงต่างๆนะคะ
ค่ะ ท่านดร ผู้ให้อีกท่านหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามด้วยเฮียก่อพงนะคะเฮียก่อพงก็แบบสุดยอดจริงๆในทุกกิจกรรมทุกงานจะเห็นท่านร่วมกิจกรรมกับลูกศิษย์ของท่านตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ มอบทุนการศึกษาให้แล้วนะคะเด็กหญิงทั้งหลายถ่ายรูปร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีคณะใหญ่ถ่ายรูปก่อนค่ะเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ถ่ายรูปนี้ เชิญถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
เราหยอกซื้อเรา
ก็ขอบคุณท่านด้วยนะคะ คุณพี่เล็กโชคดีก็จะเป็นตัวแทนของชมรมเราในการรับมอบ
ค่ะ
เงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของชมรมลีลาศลำยองของเรา
และอีกท่านหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งคุณแม่สายเงินมโนสิทธิศักดิ์นะคะวันนี้พอดีท่านว่าจะมาแต่ท่าน
ค่ะ ติดภารกิจ
ติดภารกิจนะคะก็เลย
มอบให้ท่านรอง
ให้คุณท่านรองพรสวรรค์พัชรเวทีนะคะมอบให้ท่านประธานเป็นเงิน
ค่ะ
ห้า
ห้าพันบาทโอ้
พันบาทนะคะขอเสียงปรบมือส่งกำลังใจให้ท่านคุณแม่สายเงินด้วย
ค่ะขนาดท่านไม่มานะคะถ้าท่านมาน่าจะถึงหมื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในโอกาสต่อไปนะคะก็คือ ท่านผู้ใหญ่ใจดีอยากจะมอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับท่านประธานนะคะก็คือคุณแม่สุกลนะคะศิลปานินมานนะคะ
ท่านดร
กับท่านดรอเนกนะคะเรียนเชิญค่ะเป็นกระเช้า สุขภาพนะคะ
มีกระเช้าค่ะ
ประจำนะคะทุกปีนะคะ
ใช่ค่ะกับท่านดรอเนกนะคะ
ต่อไปคุณเล็ก ผลไม้สวรรค์นะคะจากร้านขนมโชคดีนะคะผลไม้สวรรค์นะคะจากคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอ้ ใครได้จับได้แล้วก็ไม่มองเห็นนะคะ ค่ะ
มีท่านไหนที่จะมอบ
ค่ะ
กระเช้าอีกคะคุณคุณพี่คนสวยนะคะคุณไพรวันพัชรเวทีกับ
ท่านดรด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าคุณพี่ไพรวันก่อนก็ได้ค่ะ อ่ากระเช้าสุขภาพนะคะ
ส่วนท่านดรแล้วก็คุณนาย ดรแล้วก็คุณ
กับคุณน้อยนะคะ
ดรแล้วก็คุณนายท่านก็จะมอบช่อดอกไม้สวยๆหอมๆช่อใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
เป็นสมาคมเลยนะคะ
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะโดยท่านดรสถาพรมโนศรีสวัสดิ์มอบช่อดอกไม้นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะตัวแทน
เพื่อ ความ
ชมรม
สวยเหมือนดอกไม้ตลอดปีตลอดไปตลอดกาลนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้สุขสดชื่นเหมือนช่อดอกไม้ นะคะจาก
เป็น เป็นปิยมิตรของชมรมเราจริงๆนะคะหลายๆท่านเลย
จากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่าง
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งให้ยิ่งมีแต่ได้ได้ความสุขกายความสุขใจ
อันนี้คือมอบให้ท่านประธานนะคะเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดและอีกท่านหนึ่งที่จะมอบมอบสามสิบล้านนะคะสามสิบล้านให้กับชมรม
ค่ะ คุณพี่วราภา
ค่ะ มอบให้ท่านประธานหนึ่งชุดนะคะ
โอ้หนึ่งชุดใหญ่เลยนะคะ
อ่าหนึ่งชุดใหญ่นะคะ
กี่ล้านคะนี่หนึ่งชุดใหญ่เนี่ย
และก็มอบให้ชมรมอีกหนึ่งชุดนะคะ
โอ้ให้ชมรมด้วย
ค่ะถ้าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะไปไหนเนาะ จะไปเที่ยวไหน
กำลังคิดอยู่ค่ะขอคิดนานๆหนักๆก่อนนะคะว่าเราจะถูกรางวัลใหญ่ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่วราภาและก็คุณพี่เผ่าพงศ์นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะเป็นจำนวนสองชุดนะคะให้ส่วนตัวท่านประธานหนึ่งชุดแล้วก็ให้ชมรมอีกหนึ่งชุดก่อนนะคะ
โอ้งานนี้งานใหญ่ใจเย็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านประธาน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเรานะคะท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งคุณแม่จินตนาชื่นวัฒนาสองคุณภรดีสายสุขสามคุณบังออนบริบูรณ์สี่คุณเพ็ญศรีแสงสุวรห้าคุณกุหลาบรุจิรพิพัฒน์หกคุณพรพันนิพาพาหุรัตน์เจ็ดคุณพัทยาสัตยาวิรุธแปดคุณธนวดีประชุมวันเก้าคุณรัชนีวราวุธสิบคุณวิไลวรกิจไพบูลย์สิบเอ็ดคุณอัญชุลีสุทธิสนสิบสองคุณจิต เรืองสนามสิบสามคุณนาฏหทัยเจริญศรีสิบสี่คุณ อภิสราวันคำพัฒน์ ท่านต่อไปนะคะคุณสิริรัตน์รัตนโภคาสถิตต่อไปค่ะคุณธนพัฒน์วาทเสน ต่อไปคุณรีรีรนุชใช่ไหมคะรีรนุช นีรนุชเหรอคะโอเคนีรนุชสอนคำ คุณเกตนิพานินบาลัน คุณอัชดาพรสังขศิลาคุณสมศรีทานตะวันสดใส และท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ คุณก่อพงษ์ณกนกนทีสวัสดิ์คุณอมรินทร์อรัญวาสคุณกนกร แดงสีบัวคุณปราณีสมทรัพย์คุณปราณีประหยัดรัตนกุล คุณชดาการรักการคุณ
ที่ยารัตน์เมาสี คุณสายเงินมโนสิทธิศักดิ์ คุณสมจิตชาติบัญชากร คุณอรพินภูมิทัศน์ คุณ อัญวินจิระชัยทัศน์ คุณอับสร แสงอรุณจรัส และคุณ พินทิพย์ชัยคณารักษ์กูลค่ะ และอีกท่านก็คือคุณแม่เปรมจิตศรีแซ่บนี่คือท่านที่เกิดในสองเดือนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ได้กล่าวนามของท่านได้มารวมกันอยู่ตรงที่พิธีการ
สุขสันต์วันเกิด ท่านประธานจินตนาและสมาชิกทุกท่านนะครับที่เกิดในเดือน พฤษภาคมและมิถุนายน ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีความสุขสมหวัง ทุก ทิวาราตรีนะครับโชคดีแล้วก็ เฮงเฮงรวยรวยสวยสวยตลอดปีครับ ใช่โย ใช่โย ใช่โย
โชคดีสุข
ที่ให้เกียรติมาอวยพรวันเกิดให้กับทุกทุกท่านในวันนี้นะคะ
วันนี้ทั้งเจ้าของวันเกิดและผู้อวยพรวันเกิดบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่เพราะฉะนั้นคำอวยพรก็จะต้องบิ๊กหรือว่าการโชคดีก็ต้องบิ๊กบิ๊กด้วยเหมือนกันนะคะ ว้าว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 
ป้าสวยแท้